ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นทำแกงเขียวหวานเนื้อค่ะนึกอยากกินแกงเขียวหวานเนื้อกับขนมจีนค่ะ ปุ่นก็เลยตำเครื่องแกงเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกหรือมีเวลาก็ลองตำเครื่องแกงกินดูนะคะ เพราะว่าจะมีรสชาติหอมอร่อยแตกต่างจากเครื่องแกงสำเร็จรูปมากเลยค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ค่ะเครื่องแกงเขียวหวานที่ใช้สำหรับแกงเนื้อนะคะ ก็มี พริกขี้หนูสวนสีเขียว กระเทียม หอมแดง ใบโหระพา ใช้ดอกมันด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ รากผักชี ข่า ผิวมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง ตะไคร้ พริกไทยขาว ผงยี่หร่าบดกับลูกผักชีบดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแกงเขียวหวานไก่นะคะ เราไม่ต้องผสมลูกผักชีกับยี่หร่าลงไปในเครื่องแกงค่ะ เราไปเจียวน้ำมันค่ะ เดี๋ยวปุณจะทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะดับกลิ่นข้าวมากเหมือนกับแกงเนื้อค่ะ หั่นส่วนผสมที่เราจะตำพริกแกงเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะตำได้ง่ายขึ้นค่ะ ใส่พริกไทยลงไปก่อนค่ะ ตำพริกไทยละเอียดแล้วก็ใส่ลูกผักชีกับยี่หร่าลงไปค่ะ นี่เราซื้อแบบที่ว่า ป่นบดละเอียดมาแล้วนะคะ หัวข่าค่ะ ตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ เราข้องแข็งๆลงตำก่อน รากผักชีค่ะ อากาศร้อนๆก็มาตำพริกแกงในสวนค่ะ ตำเนื้อได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่หอมกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้า ค่ะได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่พริกเขียวลงไปค่ะ ค่อยๆตำนะคะ ตำเบาๆก่อน ไม่งั้นกระเด็นค่ะ ประมาณนี้แล้วใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องที่เราตำด้วยส่วนผสมของพริกสดหรือว่าเครื่องเครื่องเทศที่อย่างซดนะคะเราจะมาตำให้ละเอียดเหมือนกับใช้เครื่องบดเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่า เนี่ยค่ะตำได้เนื้อประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวปุณจะใส่กะปิลงไปค่ะกะปิก็ใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่หมาก็จะมีกลิ่นกะปิค่ะ กะปิค่ะ ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเครื่องแกงเขียวหวาน เนื้อก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ยี่หร่าค่ะ ลูกผักชีค่ะ เราทำแบบนี้ในกรณีที่เราจะแกงเขียวหวานไก่นะคะเราไม่ต้องการให้กลิ่น ยี่หร่าแล้วก็ลูกผักชีฉุนจนเกินไปค่ะ คือถ้าว่าเราแกงเนื้อเนี่ยใส่ไปในพริกแกงได้เลยเพราะ เพราะเราจะเอาไว้ดับกลิ่นคาวของเนื้อค่ะ ส่วนไก่ก็ไม่ได้คาวเหมือนเนื้อนะคะ เราเจียวน้ำมันเอาไว้แล้วก็ผสมในพริกแกงตอนแกงค่ะจะทำให้น้ำแกงหอมขึ้นค่ะ ปุ่นชายเนื้อสามชั้นแกงค่ะพอจะมีความเหนียวนุ่มค่ะค่ะแกงเนื้อไส้ลูกเขือพวงค่ะ พริกชี้ฟ้าโหระพาไว้โรยหน้านะคะและนั่นก็คือพริกแกงค่ะ หั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ค่ะตั้งกระทะและใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะน้ำมันพืชร้อนแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ ใส่หมดเลยแล้วกันนะคะที่ตำเอาไว้ หอมแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ ผัดให้พริกแกงซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ ปรุงพริกแกงหอมฉุนขึ้นมาแล้วก็ใส่หัวกะทิไปนิดหน่อยค่ะ เป็นใช้กะทิกลองนะคะ สีเขียวสวยมากเลยค่ะ ผัดไปสักพักน้ำเริ่มแห้งแล้วก็เติมหัวกะทิอีกรอบค่ะ ผัดไปอีกรอบค่ะ ค่ะพอเนื้อเริ่มสุก พริกแกงเริ่มเข้าในเนื้อแล้วเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวด้วยไฟกลางค่ะให้เนื้อนุ่ม ค่ะเคี่ยวไปจนเนื้อนุ่มแล้วก็ปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาสามช้อนกินข้าวนะคะ ค่ะเคี่ยวจนได้ทีแล้วเราก็เติมหัวกะทิที่เหลือค่ะ ใส่หัวกะทิแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ เครื่องแกงเผ็ดมากเลยค่ะ ดูจากสีสันแล้วไม่น่าจะเผ็ด แต่ชิมแล้วเผ็ดเลยอ่ะ เพราะว่าเราใช้พริกขี้หนูสวนค่ะ ค่ะ ปรุงรสได้ตามต้องการแล้ว ใส่ใบโหระพาค่ะ ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าไปด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ สีสันก็ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนรสชาติปุ่น confirm ค่ะว่าหอมอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติหอมจัดจ้านตามที่ต้องการเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นชอบกินเผ็ดก็สามารถลดพริกขี้หนูลงได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เผ็ดมากยิ่งขึ้นก็สามารถเติมพริกกะเหรี่ยงลงไปได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ